สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วย วันนี้ก็อยู่กับผม SAENGTAEN ปกติจะเป็นหมอผีไง แต่ว่าวันนี้ SAENGTAEN หน่อยละกัน เพราะว่าไม่ใช่เล่นเกม เปลี่ยนจากการเล่นเกมก็มาพักผ่อนกันบ้างนะ ในวันนี้ผมก็อยู่ใน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ แล้วก็มาเที่ยวที่ขนอม อันที่จริงเราจะมาให้ไวกว่านี้ทุกคน แต่ว่าผิดพลาดเรื่องเวลานิดหนึ่งก็เลยถึงนี่ก็เกือบค่ำแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้มากนะ อ่า ก่อนที่จะมาขนอมผมก็ออกจากตัวตรังแล้วก็ไปสุราษฎร์ไปที่เพื่อนนะ พอไปสุราษฎร์เสร็จก็เลยตีกลับมาที่นครอีกเพื่อที่จะไปขนอม มันก็เลยถึงนี่ก็ใกล้ๆค่ำแล้วก็ใกล้ๆใกล้ๆมืดแล้วด้วย แล้วกว่าจะเสร็จเรื่องอะไรเสร็จเรื่องก็มัวแต่เก็บของจัดของอะไรก็สักพักหนึ่งทุกคนแล้วก็เสร็จ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้มากนะ ส่วนในรอบนี้ตกค่ำตกดึกมา ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็จะ เดินแถวริมชายหาดแล้วก็ไปหาพวก อะไรนะไอ ปูปลาอะไรพวกนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้นี่อาจจะ มัวๆมึนๆหน่อย <laughs> เนื่องจากว่าผมถ่ายแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็ถ่ายแบบถ่ายเล่นๆนะไม่ได้ทำอะไรจริงจัง ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องร้านนี้เลย เรดโพชั่น รับเติมเกม ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ต้อง เรดโพชั่น หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ หลังจากที่เก็บของได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนของผมอีกสองคนก็กำลังอุปเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปจับปลา เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า ปลากันนะ โอ้จริงจังไง
โลภ
เดี๋ยวเราจะไปโหลปลา ไปดู
ไม่รู้ได้อะไรอีล็อกโอเค
นี่ครับ ลักปลา
รับปลา
อันนี้เป็นอุปกรณ์ครับ เป็นตัวอย่างสวิงครับสวิง แล้วก็ มัน
มาเที่ยวไม่ใช่นะ
มันเอาเนี่ย มันเอาเนี่ยพุ่นนะไม่ใช่พุ่นเลยตุ้ง
ไม่ใช่มาเที่ยวมาปักพ่อนะ
มัน ไม่ใช่มาเที่ยวพักผ่อนนะ
ตุ้งลูกเกียว
แล้วก็มีเกียงครับ
ตุ้งลูกเกี่ยว
อันนี้เป็นหวิงครับ ไม่รู้ตักอะไรได้ครับ
เนี่ยตายยังตายยัง
ไปเดียว นี่ครับมีไอบอลกับไอเบียร์
ไอ้คนเหนือคนนี้
ไม่บ้า
ไม่ได้ว่าจะ เยอะนะ
อันนี้ <coughs> ต้องต้อง กล่าวไว้นี่
ช่วงช่วง
อันนี้ต้องรอปลาขึ้นก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหน
ไอ้เหี้ยรักเด็ด
เดี๋ยวมึงก็ตักปลาอยู่ ไม่รู้ว่าปลาขึ้นตอนไหนนะครับ
นี่จะอะไร จะอะไรมันอ่าน อ่า
อ่านี่ดูครับวิธีการอ่า
มันต้องแหวกนะต้องไม่แหวก
มันต้องแหวกครับ
ไม่เหมือนวะกินกันใจกันวะ
อ่ะมึงลงเล่นเลยนะ หนีมั่ววันเนาะ อันนี้เราอยู่กันที่อะไรก็อยาก ขนมขนมมาที่จนนะ ฮะ ขนมมาที่จนนะ อันนี้เราอยู่กันที่ที่จนนะ แต่ไม่บอกตำแหน่งนะว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ก็เดินเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าเดินหาอะไร เดินไปเรื่อยๆตอนนี้ระดับน้ำทะเลนะ ไม่ไม่ขึ้นสูงอย่างนี้นะ ปูปู ไปด้วยอ่ะ ดูครับจับปูครับจับปูเรียบร้อยครับได้มาแล้วหนึ่งตัวตากล้องดูครับ
ได้จริงเหรอ
ได้ครับเอ้ยเดี๋ยวนั่นเลย
อืม อืมอืม
อุ้ย นี่ครับปูฮะไม่รู้เขาเรียกปูอะไร
ปูลมครับปูลม
ไหนไม่เห็นเอาตัวอ่ากล้องมาเลย นี่
อื
อันนี้ก็ปล่อยไปนะ
ม แล้ว
ให้มันได้เติบโต เดินต่อเดินต่อ
A few moments later.
ผ่านไปสามสิบนาทีฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันได้อะไรมาบ้าง ในรอบนี้ผมเดินตามเพื่อนไม่ทันผมมัวแต่เดินเล่นอยู่แถวริมหาดแล้วอยู่ๆดูอีกทีหนึ่งเพื่อนเราไปไกลแล้วก็เลยขี้เกียจวิ่งตามผ่านไปสามสิบนาทีพวกมันสองตัวก็เดินกลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสามสิบนาทีนี้เนี่ยเพื่อนเราของเราได้อะไรกลับมาบ้าง โอ้ยังไง
แต่ผมก็ดี
โอ้ปูดำมันเนอะ
ขี่ไหม
จีบไปเยอะ
คีบเลย
กามักตัวนะ
อ่ะปูดำกินร้อยแล้วมันแล้วนั้น
เนี่ย
หมายใจนู่นครับปักเป่าอยู่
ปู
นู่นนู่นนู่นมันลอยเลย
เปล่า
ปักเป่า
เฮ้ยไม่เอาลงนี่
ลงแล้วมันขึ้น
ลงแล้วมันขึ้นลง
เฮ้ยตั้งบนแล้วมันเหรอ
มันนวลบอกไอ้มันตึงหลอกหลอกครับมึงไปเยี่ยม
ไปหาไปหาที่ไหนอะตรงไหนอะปะเอาปูวันใด
ตรงนี้ ปลาไม่มีเลย
เลยปูดำอ่ะ
เสีย
กินร้อยแล้วแพงแล้วบ้านเราอ่ะ
เอาไปละ ยังมากไหม เออเฮ้ยมึงเดินไปตรงนู้นกูเดินตามไปไม่ทันแล้วตรงที่กันไป
ไหนปักเป่า
ในรอบนี้เพื่อนของเราก็พาไปเปลี่ยนจุดหาปูหาปลา เนื่องจากว่าในตอนแรกที่ไป รอบแรกก็ผ่านไปประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีก็ได้ปูมาประมาณสามตัว แล้วเพื่อนเราบอกว่ามีจุดที่ดีๆเด็ดๆกว่านี้นะ ก็เลยรอบนี้มาสามคนส่วนตากล้องกับผมก็ไม่มา หลังจากนี้ก็กล้องอาจจะดูมัวๆเบลอๆหน่อย เนื่องจากว่าผมต้องถือกล้องคนเดียว ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรเพื่อนมันปาไปไหนก็ไปทางนั้นไปทุกคนเราลุยกันต่อเลยหาปูหาปลากันต่อไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ได้อยู่
ขึ้นได้ดิ
พรำตัว กดเหรอบ้าไม่เลยนั้นอ๋อเปิดเรากลับขึ้น
ไปทางนี้กันได้กันเกินกัน
อันไอ้นั้นเล็กกุ้นเนี่ยยิน ฮะ เอ้ยเหรอ
ต่อหาปูต่อ
หาปูต่อนะฮะ อันนี้ป่าบอล นี่คุยกับสาวยิ้มหล่อไปหนึ่งที อันนี้ไอเบียร์
เอาไฟออกมาด้วย
อันนี้อุปกรณ์หลังรถอันนี้เอาไว้ซ่อนปลากัด
อันนี้วิ่ง
ไอ้นี่วิ่งวิ่งเลนเลน
มาเที่ยวเอาตะกร้ามาด้วย
มาเที่ยวมาปักป้นเนี่ยวะ
อืม
อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวเราจะรอให้เพื่อนของเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนแล้วก็เดินออกเดินทางกันต่อ อุปกรณ์หลักๆที่เอาไปเลยก็มีกระเป๋าแล้วก็สวิงที่เขาไว้ช้อนปลานะแล้วก็มีเกี้ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ใส่ปลาเออประมาณนี้เดี๋ยวเราจัดของแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลย หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนี่พร้อมจะเดินทางกันต่อ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ลงเลกันต่อ
ได้กูไหม
ฮะ
กูลมเลย เออนั่นเลยตัว
เย็ดด้วย
มาตัวนี้ก็มีตัวตรงนี้มัน ติดปอตรงนั้นอยู่
เยอะแยะตัวอย่างเลย
นะครับเดินไปกันต่อฮะอันนี้ก็อยู่ริมน้ำ เรียวๆครับคลิปนี้เรียวๆ ตีเกียงกันวะ เอ้ยเหรอ เอ้ได้ปูอีกหนึ่งตัวปูได้ปะ ปูลมปูมา
อ๋อเยอะไหม
เรียบร้อยอย่างนั้นคีบมือ คีบมือแล้วคีบมือแล้วจังหวะนี้ ถ้า
โอ้โหน้องมาดูถึงไหน นะ
เอ๊ะ ตอนนี้เจออะไรไม่รู้ครับตักแล้วครับตักแล้วจังหวะนี้
ร้อนไม่รู้
จังหวะนี้คืออะไร
ร้อน
หลอนครับ หลอนครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับเหตุการณ์ปกติ เดินกันต่อครับ โอ้ยตอนนี้บอลพบกุ้งครับ อืมเล่นหลงเรือต่างตัวเดียวเจียง ปรากฏว่า
ไอ้เหี้ยไม่มี
นี่
ก็
ไม่ติดเยียดแม่ม
ถูกไหม
นักไม่ได้
เยอะไหม
เยอะ
ฮะ
เยอะ เยอะมาก
ใช่ไหม
ตัวตัวยังไงเลย
ตอนนี้เหมือนว่าจะเจอกุ้งนะครับ ผมถือกล้องอยู่ไม่สามารถลงไปได้
ได้ได้
<laughs>
เดี๋ยวไม่ตันนะ
มึงต้องอ่ะวิ่งกันวันนี้เอ้ยไอ้นู้นเลยจิตวันนี้เลย แต่ได้เกือกบกมัน ไปเล่น ไปแล้วป่าบอลไปแล้วจังหวะนี้ เจออะไรไม่รู้ ซูมซูม
ไปเหยียบเลยพอไม่ต้อง ไปอีกไม่ต้อง
จ้วงก็ไปหนึ่งที
ได้ป่ะเบียร์
ได้แล้วครับไม่รู้ว่าตัวอะไร ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าตัวอะไร
วิ่งขึ้นมาเลย
สู้หน่อย
ศูนย์นะครับ
นั่นนั่น
มัน
ใช่
มันนั่งเร่งนะวะ
เออมันหลด
หลุดนะครับจังหวะนี้
หลุดอีกแล้ว
<laughs> เกือบไปแล้ว แต่ว่าหลุดนะ ไปครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อ เส้นทางตอนนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรา
อีกยาวไกล
วิ่งมันได้ยัง
เบดุกเลยเบียร์
ตอนนี้เหมือนว่าจะเจอปลาดุกทะเล จวงกันไปหนึ่งที มับก็ให้ฮะ
เดี๋ยวมันเลยยาว
มองมันเลยอยาก ป้าบป่อนมึงอ่ามันป่อน
ก่อนวะ
<laughs>
ตั้มหนึ่งเด้ง
ลุกนี่
เออ
เย่ไหม
ขึ้นได้ ตรงนี้ นี่ต้องในรองนี่โอ้ยนุ่มเพ
อันนี้
เราน้ำไม่หนึ่งง่ายเลย
อาจจะสว่างขึ้นมานิดหนึ่ง จากเดิม
ขึ้นไปทางข้างบนไหม เดี๋ยว
เดินไปกันต่อ
บนนู่นนะ นี่นี่นี่ ตักแม่งนี่
เรียบร้อยอืมลุด
บอกเลยมันได้เกิน
มันใหญ่เออ
ว่าได้ตรงลุก
นี่
มันเนี่ย
หัวมา
ไม่รู้แต่มันง่าย ปลาเยอะจัง
นั่นปลาเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยว
มา
เดือนนี้เกี่ยวเบ็ดก็ไม่นะ
นี่นี่นี่กุ้งเรา
<laughs> ดุกญี่ปุ่น
แต่ถ้าเราจริงว่าถ้ามือตัดใต้เนาะเอาเอาปูร้ายเลย ไปข้าวปูว่าไปขอวิ่ง
คนเยอะ คือนั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปโดดได้ไหม
นี่ครับได้กุ้งแล้วหนึ่งตัว
นี่คือกุ้งนะครับ
โดดปันหัวเลย
นี่คือกุ้งคืออะไรด้วย ว่า
นี่คือกุ้งนะครับ
ว่าอะไรกุ้งเนี่ยตัวโดดปัน เดี๋ยวนี้ปลาอีนี่นะปากเอก ไอ้ยอ
ปูอีกแล้ว
อันนี้เหมือนว่าจะเป็นโขดหินที่เขา มาตกเบ็ดนะ ไปเดินกันต่อ อันนี้ก็เป็นพวกโขดหินที่ สามารถเดินได้นะแต่ตะวันน้ำขึ้นนี่รู้สึกว่าจะเดินไม่ได้
ดูไปตามตัวนี้
นี่ เวลาเดินก็ดูดีๆนะเราอาจจะพลัดลงหน้าแหกก็เป็นได้
อย่างเงี้ยมันคือ
<laughs> อ๋อมีเสียงบอกว่าเจอปลาหมึกด้วยนะ กูเชี่ยวปลัดอินนี่จัง
แต่ก็ยังไหวเลยอย่างนั้นเลย
นู่นนะ
ไอ้เหี้ย
ไปนู่นแล้วนะปลาหมึกไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
นั่นเลยเดียวมาเลย
ปลาหมึกของเราได้ไปแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหน
มันต้องมีตาเล็กบ้างได้เลย
เออ โอ้ยอะเอ้ยอะ เชี่ยวบัดตีนปะ
เมื่อก่อนตามกล้องเรา เยอะเหมือนน้ำตาอะไรเนี่ย
มัน
นาลุกแต่ว่าไม่มากเลย
ดูสภาพหินนะเวลาเดินทีนี่หัวเขาแหกนะบอกเลย
นี่ ขอแนะนำ
ขอแนะนำครับภูมิใจนำเสนอ
ย่านเชือกทะเล ย่านเชือกทะเล
อ๋อยัง ย่านเจียงทะเล อันนี้
กระโดดเข้ามา
ป้าปูว่าได้กินว่าอะไร
แค่ได้หวานะ
อืม ก็ได้ครบคน เดือนเดือนเลย
ไปเดินกันต่อ
รอบก่อนที่วินเตอร์นอนยี่สิบนาที
โอ้ยเดินเกือกกัดได้
พรุ่งนี้กลับไปมันจะล็อก
จับปลัดนะครับเล็กเดียว โอ้โหอย่าแหม่มปลัด จับไปอีกเดียวครับ กูจับปลัดไปอีกเดียว เปียกหมดแล้วตอนนี้ครึ่งตัวแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ตัวนี้กันตัวนี้
ดอกกามรุ่นเหมือน อีกอย่าง
อืมกำไปเร็วๆ
เออฟังเล็ก โอ้
โอ้ไก
อุ้ยไม่ใกล้กันให้
ใช่ฟัง
นี่ผมมาอยู่
โอ้เอ็นจะจัดตรงหลังน้ำ
เดี๋ยวลูกบอลเยอะ
<laughs> อย่าให้รู้จะลาว
อ่านี่ อะไรอ่ะ
นี่ปูม้าปูม้า
เลือดเจือ
เหลือจะเชื่อ
นี่ทำไม
ตอนนี้เหมือนว่าจะเจออีกตัวแต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้ว
มึงไหนตอนนี้
ต้องเหลือทางมั้ย
หาผาจังหวะนี้งมครับสองคนงม
จะไปไปบอลเลย
ไปพ้นแล้วครับน่าจะเข้าลึกแล้วครับจังหวะนี้
เร็วนัดเจ็ดเลย
เกาโยไตโรกินเลยกัน เดินต่อครับเดินต่อ เหมือนว่าตอนนี้เราจะเจอสิ่งที่เราตามหาครับ
ยิบยิบยิบไอ้ยิบยิบ
คือปูดำนั่นไง นั่นไงปูดำปูดำ
เห็นไหม
คีบติดอยู่แล้ว
มาติด
ได้ไหมเดี๋ยวกูโยนอีกนะ
มาอย่ายกนะไม่ยืดหน้านี่
ยืดไม่ได้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมือกู
นี่คือสิ่งที่เราตามหา
เอายืดตรงนี้
วับเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัว
ตามหาอยู่ตั้งนานครับ
ตามหาอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมงเดินเป็นสิบกิโล ว่าไป
เดี๋ยว
ไปกันต่อ
ประมาณมันใช่กลางวันนะฟันนะ
เออฝันว่า
แต่ในกลางวันไม่ดีเลย
รนแต่ว่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ที่เดิน
เดี๋ยว
ไปเลย
ลงไปต้นนี้วะ
เรือก็ไม่มัน
ไม่ใช่ทางเด้ง
<laughs> ตาเด่งๆ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ที่เดินลงสู่ทะเล
เดี๋ยว ขากลับ
เราก็ได้เลี้ยวเข้าไปตรงสะพานไม้ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเนื่องจากว่า มันผุก โอเคเดินไป อาจจะมองไม่ชัดนะ ไว้ค่อยมีงบแล้วก็ อืม ดูนี่ และมันยังมีอะไรที่น่าเสียวกว่านั้นอีกก็คือตรงนี้
มามาเล่นนี่บ้าง
<laughs> ยกยันแมม
มาไหมถึงไหมมันบ้าง
โอ้ปลาปลาครับปลา
เดี๋ยวบินบิน
นั่นคือปลา
นี่
ยืดนะมันกล้ามคนกูตึง
ไม่ได้แล้วนะได้
หน่วยตุง อืมปนเรือ
อืม
นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ได้กัน
เรียบร้อยครับติดมาได้อีกหนึ่งตัว
เออใช่
ไม่ตั้งอยู่ไหน
ใช่
ปลาปลาเป็น
มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเรียน
ไม่ต้องเรื่องไปไปเรื่อง
ไม่ไม่เดี๋ยวกูตื้อ
ไปตั้งที่นะหนังในตักเลยกู
ตอนนี้เหมือนว่าเราจะมาเจอจุดที่ปลาเยอะ ว้าว
ดูสิ
ดูซะ ดูซะให้เต็มตา
ปลาได้ปลาเป็นนะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ดู นี่ว่าปลาตู้ไม่ใช่ปลาตู้อืม
ปลาเป็นปลาเป็น
เขาเรียกว่าปลาอะไรก็ไม่รู้
อ๋อตีร่มร้อยปลานี่
เหมือนว่ามันเมารถเลย
เราปิดมายังไงเลย
<laughs> มันเมาเรือเลย
เดินไปก็มา
โดดไหม
ไม่ได้
มาดูกันต่อมาดูกันต่อ
โอ้เย็นไป
เออเวียดว่ามันเมาเรือเลย อันนี้สะพานตรงนี้มันจะมีความโครงเครง
ก็คือโยกเยก
โยกเยกนะครับโครงเครงแปลว่าโยกเยก
มันเวอร์เลย
<laughs> มันหวย <laughs> ดูดูการเดินฮะ
เหมือนคนเมาเลย มาดูมาดูครับมาดู
มาดูครับมาดูครับเหมือนเจออีกแล้วครับ นี่ตัก
นี่ตัวที่สองแล้วนะครับ
ตัวที่สองนะครับ นี่ตักได้อีกแล้วตัวที่สอง ไฟอาจจะไม่ค่อยสว่าง ดูความยกเยกนะครับ โอ้โอ้เจ็บน้ำ เดินแย่ไปเลย มันจะเจออีกแล้วครับตักครับตักจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้
มันรอดรูมันใหญ่
รูมันใหญ่ไปครับปลามันลอดออก <laughs> ไหลเดินกันตะหนู ดูความยกเยกฮะอันนี้เป็นสะพานลอยน้ำ
นี่ตรงนี้เดี๋ยว
ไอโตงไอโตงครับไอโตงตัวใหญ่ๆ และนั่นก็คือ ปลายโตงแห่กุยเงี้ยกุย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่ติด <laughs> กุยงกุยง กุยงกุยง เราเจอเรือครับเราเจอเรือ โอ้ เหมือนจะไม่ค่อยมีปลาแล้วนะแถวนี้ สงสัยว่ามันจะจมโอ้ย โยกเยกเยอะ และนี่ก็คือเรือครับ แต่เราอย่าไปยุ่งของเขาเลย เหมือนว่าปลาพอเห็นแสงแล้วมันหนีนะ ไปครับตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเราก็เดินกลับต่อ ในจุดนี้เราได้ปลามาสองตัวเหมือนตำซาดก็ดีเลยกู <laughs>
แล้วมันปากเส้นเสา
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ ไม้กูตัดเดียวๆเลย
โอ้โห
ในรอบนี้หลังจากที่เราเดินกันประมาณ สองสาม ชั่วโมงหลายกิโลก็ตัดสินใจกลับดีกว่าแล้วเวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสองเกือบจะตีสามละ
เราได้
นี่ของที่ได้มาก็ประมาณนี้นะเอาที่จริงปูก็ได้มาเยอะนะแต่ว่ามีเขาบอกว่าบางทีมันกินได้มั่งไม่ได้มั่งก็เลยตัดสินใจปล่อยไปก็ได้หลักๆมาแค่ปูประมาณ
ไม่มีอะไรแล้ว
สองสาม ตัวแล้วก็ปลาอีก
โอเค
สามสี่ ตัวประมาณนี้
ไป ไว้เจอกันใหม่
ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่ามาดูบรรยากาศยามเช้ากันบ้างทุกคนกับอาหารเช้าอร่อยๆในที่นี้นะวันนี้เราก็ตื่นกันแปดโมงเช้าแล้วทีแรกก็นัดกับเพื่อนว่าจะตื่นกันช่วงประมาณ หกเจ็ด โมงนั้นเพื่อที่จะไปเล่นน้ำทะเลเพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไปแต่สรุปตื่นสายตื่นก็แปดโมงกว่าแล้วก็อาจจะมีแดดนิดนึงแต่ก็ยังไม่ร้อนแหละเดี๋ยวกินอะไรเสร็จเราก็ไปเล่นน้ำทะเลเสร็จก็เก็บของแล้วก็กลับกัน นี่หลังจากที่กินของอะไรเสร็จผมกับเพื่อนอ่าสองคนก็ลงมาเล่นน้ำนะรวมกันแล้วสี่คนส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่ได้ลงมาเล่นเนื่องจากว่ามันนอนต่อเพราะเมื่อคืนนี้นอนกันตีสี่ละไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศการเล่นน้ำเล็กๆน้อยๆกันเลยดีกว่า
มาอย่างเปรี้ยว เอ้ยอยาก
หนึ่งสองสาม <laughs> เต็มหน้าจ้ะ
หลังจากที่เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลากลับแล้วทุกคน ไว้มีโอกาสรอบหน้าค่อยมาเที่ยวด้วยกันใหม่ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคลิปนี้ ทีแรกกะว่าจะได้ถ่ายกลางวันเยอะกว่านี้ก็น่าจะดี แต่นั่นแหละไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศก็สบายทุกคน ก็ใครที่ว่างๆมีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวกันดู บรรยากาศแบบนี้เนี่ยช่วงเช้าๆบอกเลยว่าสดชื่นมากๆ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็กลับกันเลยดีกว่า
เดินมาอย่างจับเลยนั่นนาย ไม่รอเมียเลยอ่ะ